กลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราว่ากันไว้ค่ะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญกูรูตัวจริงคนพิเศษมาดูแลสุขภาพของเราถึงที่นี่เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริค่ะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
พี่เชอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยเรื่องสุขภาพแบบล้วนๆเน้นๆ <laughs> นะคะไม่เกี่ยวกับความสวยงามใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
เอาเหรอคะ
เราชอบชวนพี่เชอรี่มาคุยเรื่องความสวยไงพี่ตั้ม
ครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ขอเป็นเรื่องความแข็งแรง
เรื่องแคลเซียม
นะคะ เรื่องแคลเซียม คนทั่วโลกรู้ละ
สนใจใช่
ว่าเรื่องกระดูกชัวร์
อ่าใช่ครับครับ
นะคะเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเรื่องฟันชัวร์ก็เลยต้องถามพี่เชอรี่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็กระดูกก็ฟันเนี่ยมันก็สร้างมาอยู่แล้วในร่างกายเรา
อืมครับใช่
แล้วทำไมเรายังต้องต้องการแคลเซียมเข้าไปอีก
มีอยู่เยอะแล้วเนาะทำไมครับพี่
เออนี่ทั้งตัวเนี่ยเป็นกระดูกหมดแล้วเนี่ย
หรือมันจะหายไปครับเออเพราะอะไร
อ่าถูกต้องค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ในแต่ละวันนะคะร่างกายจะมีกระบวนการสลายแคลเซียมออกจากกระดูก
ครับครับ
และสลายของฉันทำไม
อืม
ให้ฉันมาแล้ว
แล้ว
เพราะเสื่อมสภาพหรือมันต้องปรับเหมือนผิวหรือยังไงครับพี่
สลายทำไม
ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการเอ่อในการรักษาสมดุลของเกลือแร่ในหลอดเลือด
อ๋อ
อ๋
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานแคลเซียมน้อย
อ
ร่างกายก็จะสลายจากกระดูกออกมา
ครับ
แล้วเราก็ดันพบอีกว่าคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่รับประทานแคลเซียมน้อยกว่าความต้องการในแต่ละวัน
อืม
ดังนั้นการสลายแคลเซียมจากกระดูกจึงค่อนข้างสลายเยอะ
ครับ
อื
กระดูกก็ค่อนข้างเริ่มมีปัญหานะคะ
ม
ครับ
แต่ว่าถ้าในคนที่รับประทานแคลเซียมสม่ำเสมอ
ค่ะ
ก็จะมีการสะสมแคลเซียมไว้ในกระดูกมากพอสมควร
ครับ
อา
ต่อให้บางวันรับประทานมั่งไม่รับประทานมั่ง ต่อให้สลายบ้างในกระดูกก็ยังคงมีแคลเซียม
ค่ะ อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปว่าควรจะรับประทานเก็บเอาไว้
ครับ
ค่ะ
เสมือนหนึ่งฝากเงินไว้ในธนาคาร
ครับ
เมื่อมีการถอนก็ยังมีเงินฝากเก็บอยู่บ้าง
อ๋อ อ
อืม
แต่ถ้าฝากน้อยน้อยจริงๆถอนเยอะๆมันก็เกลี้ยง
ื ม ไม่มีให้ถอน
เดี๋ยวเขาปิดบัญชี
ครับ ต้องไปกู้มานิดหนึ่งกู้แคลเซียม
กดเอ ทีเอ็มไม่ได้ เขียนว่าเงินในบัญชีท่านไม่พอจ่าย เป็นประจำ
คือได้ยินมาอย่างเงี้ยพี่เชอรี่ที่ว่าคนไทยเราเนี่ยรับประทานแคลเซียมไม่พอเป็นเพราะว่าคนไทยเราไม่ค่อยชอบทานนมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แต่ต่างประเทศเนี่ยเขาทานกันเป็นน้ำเลยนะ
ใช่
มันอยู่ในนมอย่าง
ทานกันเป็น
ค่ะ
เดียวเหรอพี่
ลิตรๆอ่ะ ใช่ไหมฮะ
แคลเซียมอยู่ในนมอย่างเดียวเหรอ
เออไม่ได้อยู่ในนมอย่างเดียวเพียงแต่อยู่ในนมค่อนข้างเยอะค่ะ
เยอะหน่อย ครับ ครับ
ค่ะ
ที่อยู่เยอะก็คือตามกระดูก เพราะกระดูกเราก็มีแคลเซียม
อ่
ครับ
กระดูกสัตว์ทุกชนิดก็มีแคลเซียม
า เรากินกระดูกมะกินนะกินนะ
กินกระดูกได้แคลเซียม
อืม
เออ
ครับ
กินกระดูกอะไรบ้างคะ
กระดูก
ก็แบบกระดูกที่เขาเป็นอะไรอ่ะ พวกแบบ
กระดูกอ่อนไหมหรือว่าพวกกระดูกที่เป็นก้างปลาเล็กๆที่
เออกระดูกอ่อนอ่ะ
อ่
เคี้ยวได้
ไม่ไม่หนู
า
กรอบๆฮะ
ชอบกินไอ้เนี่ยข้อไก่ทอดอ่ะได้มะ
ข้อไก่จะมีคอลลาเจนมากกว่า
อ๋อ
อ้าวเหรอที่เอาที่มัน
แคลเซียมค่ะ
อืม
กรุบกรุบไม่ใช่กระดูก
อ่าตัวกรุบๆเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจน
อ๋อ
ครับอืม
เหรอ
แต่ถ้าเป็นแข็งๆเลยนะคะ เช่นกระดูกอ่อน
ครับ
กระดูกอ่อน กระดูกปลานะคะ
ครับ
กินทุกอย่างพร้อมแบบกินไปทั้งกระดูกได้เลยสัตว์
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อยเลยพวกเนี้ยค่ะ
ครับเช่นพวกปลาลากกล้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอก
อ๋อปลาเล็กปลาน้อยปลาแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กรอบๆกินทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้
กินได้พร้อมทั้งตัวเนี่ยจะได้ ได้แคลเซียมค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้ก็ work นะ
อืมครับ
มันคือบางคนมันอย่างมดไม่ทานนม
ครับ
ตัวเล็กๆไง
ต้องเสริม
คือเพิ่งเพิ่งจะมารู้สึกว่ามีประโยชน์แล้วทานตอนโตซึ่งมันก็อาจจะ
ใช่
ก็เป็นการรับประทานเพื่อรักษาสมดุลในในกระแสเลือด
ค่ะ อ่ะ
ทำให้อย่างน้อยแคลเซียมในกระดูกไม่สลายออกมาในวัยนี้นะคะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าในวัยเอ่อในวัยเอ่อวัย
ในวัย
ครับ
ทองนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นช่วงที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน
ค่ะ
ต่อให้ทานเข้าไปร่างกายก็จะสลาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสะสมไว้มากพอควรเนี่ยกระดูกจะบางอย่างรวดเร็วในวัยทอง
อืม ครับ
ถ้าเกิดเราเราขาดแคลเซียมเนี่ยค่ะมันมีผลกระทบต่อต่อร่างกายใช่ไหมเมื่อกี้พี่เชอรี่บอกแล้วว่ากระดูกบาง
ครับ ครับ
ค่ะ
และอย่างมันมันคือโรคเดียวกับกระดูกพรุนไหมคะ
ใช่ค่ะโรคเดียวกันค่ะก็
อืม
อ๋อ
กระดูกงอหักง่ายนะคะแล้วก็เออเออบางทีร่างกายจะทรุดลงเพราะกระดูกที่เคย
ครับ
คือเตี้ยลง
ตั้งตรงใช่ค่ะกระดูกสันหลังก็อาจจะมีการทรุดลงได้ด้วยก็เกิดโรคอื่นๆตามมาเช่น
ฟันฟันร่วงอะไรอย่างเงี้ย
ฟันผุง่ายเพราะว่าเนื้อเนื้อฟันจะบางลง
อ๋อ
ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะนอกเหนือจากกระดูกและฟันแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อ
อืม
อ๋อไปกล้ามเนื้อด้วยอ๋อไม่ใช่กระดูกอย่างเดียว
เอ่อ กล้ามเนื้อไม่ได้สะสมแคลเซียมแต่ว่าในกระแสเลือดเนี่ยจะมีแคลเซียมที่จะส่งผลในกระบวนการทำงานของกล้ามเนื้อในการ
ครับ
อืมอื
บีบในการคลายตัวของกล้ามเนื้อค่ะถ้า
อื ม
ม
ขาดสมดุลตรงเนี้ยกล้ามเนื้อก็จะทำงานได้ไม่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 ปกติก็ทำให้เกิดอาการชาเป็น
ค่ะ
ครับ
อืม
ตะคริวมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วก็ไม่คลายตัว
อ๋อมีหน้าเขาถึงได้บอกว่าคนที่มักจะเป็นตะคริวเนี่ยคือขาดแคลเซียม
ขาดแคลเซียมค่ะ
ครับ
อ๋อมันเป็นเพราะเหตุนี้
นอกเหนือจากขาดวิตามิน บี หรือหลอดเลือดอุดตันด้วยนะคะ
แล้วถ้าเป็นโครงเอ่อกระดูกเนี่ยมีแคลเซียมแน่ๆแต่ถ้าเกิดโครงสร้างของแต่ละคนไม่เหมือนกันผู้หญิงผู้ชายหรือแต่ละคนบางคนดูกระดูกใหญ่บางคนดู
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
กระดูกเล็ก
ค่ะ
คนที่กระดูกใหญ่แปลว่าก็ต้องเสริมแคลเซียมเยอะกว่าใช่ไหมครับ
เยอะ ใช่ค่ะงั้นปริมาณ
อืม
แคลเซียมที่ร่างกายฝรั่งต้องการเนี่ยจะมากกว่าคนไทย
ค่ะ
อ๋
เสมอ
อ่
เพราะพันธุกรรมเขาให
อ
า
ญ่กว่าเรา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาสลายเขาก็สลายเยอะว่าอย่างนั้น
เออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้พอเราทานแคลเซียมเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะพี่เชอรี่คะมันมันตรงไปที่กระดูกเลยไหมคะหรือว่าเขาดูดซึมแล้วไปสะสมตรงอื่นก่อน
ใช่ค่ะ เอ่อกลไกนะคะก็คือพอเรารับประทานอาหารที่มีแคลเซียมร่างกายจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดก่อน
ค่ะ
รักษาสมดุลในกระแสเลือดก่อน
ครับ
แล้วจากนั้นพอสมดุลได้แล้วจึงจะวิ่งไปสะสมที่กระดูก
อื
อุ้ยแปลว่าต้อง
ม
ค่ะ
ทานเยอะเหมือนกันนะ
ก็ต้องทานเยอะค่ะต้องทานเยอะ
อ๋อ
ครับสะสมในกระแสเลือดแล้วค่อยไปที่กระดูก
ค่ะคือรักษาสมดุลในกระแสเลือดก่อนแล้วค่อยวิ่งไปที่
คือต้องให้ต้องให้สมดุลก่อนด้วยนะพี่ตั้ม
อืมครับ
กระดูก ถ้ารับประทานไม่พอกระแสเลือดบอกเอามาดึงจากกระดูกลงมาเลยค่ะ
อื
คือโอ้โหตายคือเลือดอะมันใช้ก่อนไงถ้าไม่พอถ้า
ม ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่วิ่งไปที่เลือดจนพอเนี่ยดึง
ครับ
ดึงจากกระดูกด้วย
ของเราไปอีก
คือถ้ากินเข้าไปไม่พอดึงจากกระดูกมาเสริม
พี่เชอรี่คะเขาต้องใช้เวลาการดึงนานแค่ไหนคะ
ก็วันต่อวันนะคะ
ร่างกาย ดึงทุกวันเลยเหรอคะ
ดึงทุกวันค่ะเพราะเลือดก็ไหลเวียนตลอดเวลา
ครับ
ดึงทุกวันใช้ตลอดทุกนาทีเลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
ไม่ตาย
มีปัจจัยอื่นไหมครับที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมครับเช่นรับประทานควบคู่กับอะไรอายุหรือว่าลักษณะของโครงสร้าง ดูดซึมช้าเร็วนะครับ
ค่ะโอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเราพบว่าการรับประทานแคลเซียม
ครับ ครับ
จะดูดซึมได้ดีต้องมีวิตามินดี
อ
เป็นตัวดูดซึม
ื
อืม
เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ
ม ครับ
ทีนี้วิตามินดีเนี่ยถ้าได้จากแสงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นวิตามินดีจากธรรมชาติร่างกายจะมาสังเคราะห์ได้เอง
ครับผม
แล้วก็นำไปใช้ในการช่วยการดูดซึมแคลเซียม
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็จะมีแหล่งวิตามินดีอื่นๆนะคะเราเรียกว่า
ค่ะ
ดี สอง กับ ดี สาม
บีสองกับ
ครับ
บี สามอ่ะ
พบว่าดี สอง เนี่ยมาจากกลุ่มพวกอาหารเช่นเอ่อเช่นกลุ่มปลาเล็กปลาน้อยก็มีก็มี ดี สอง นะคะ หรือกลุ่มพวกไลเคนเชื้อราบางชนิดก็มี
อืม
ดี สอง
เรากินได้เหรอพี่
ได้ค่ะได้ค่ะเชื้อราบางชนิดนะคะแต่เขา
นะคะอ๋อ
ครับ
ต้องสกัดมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็ ดี สาม จะมีในพวกน้ำมันตับปลา
อื
อ๋
ม
ค่ะ เรา
อ
ครับ
จะบอกว่าน้ำมันตับปลาเนี่ยเป็นแหล่งในการเสริมสร้างแคลเซียมมันช่วยในการดูดซึมแคลเซียม
เออหนูไปเลือกทานน้ำมันตับปลาดีกว่าหนูไม่อยากโดนแดด
ครับ
แต่ปรากฏว่าการได้รับวิตามินดีจากแสงแดดเนี่ย
ครับ
ร่างกายจะนำไปใช้ได้จริงไม่มีโทษอะไรเลย
อ้าว
แต่ดีสามจากน้ำมันตับปลาเนี่ยถ้าได้มากเกินไปอาจจะคลื่นไส้อาเจียน
อ้าวได้ประโยชน์สูงสุด ครับ อื
อ๋
อะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะมีพิษ
ม
อ
ครับ
ดีสอง สิกลับจะปลอดภัยมากกว่า
ครับ
อ่ะโอเคเรื่องใหม่ก็ได้
แต่ว่าถือเป็น
<laughs> แต่มาจากแสงแดดดีที่สุดค่ะง่าย
ครับ
แต่ต้องเป็นแสงแดดในช่วงที่เป็นเวลาที่เหมาะสมถูกไหมคะ
ที่สุด แสงแดดอ่อนๆพอแล้ว
อ่
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องรับตลอดวัน
า
ครับ
วันๆเจอแสงแดดบ้างนิดหน่อยพอแล้วร่างกายเก็บสะสมได้แล้วนำไปใช้ได้แล้วค่ะ
อ่านิดๆหน่อยๆก็เพียง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวิตามินดีมักไม่ค่อยขาดค่ะในคน
พอ
ครับ
เอเชียในคนเขตร้อน
ครับแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องคู่กันนะครับแคลเซียมถ้ามากับวิตามินดีรับวิตามินดีด้วยกันจะดูดซึมไปใช้ได้เหมาะสมที่สุด
อ่าคนไทยไม่ไม่ค่อยขาดวิตามินดีแต่ขาดแคลเซียม
ใช่ค่ะ ค่ะแต่จะขาดแคลเซียมค่ะ
อืม ครับ
อ๋อเป็นทุกช่วงอายุเลยไหมคะพี่เชอรี่เท่าที่เราเห็นมา
อืม เราพบว่าจากการวิจัยของทางราชการนะคะพบว่าทุกช่วงอายุขาดหมดเลยค่ะแล้วโดย
ครับ
อืม
เฉลี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยก็ขาดได้น้อยกว่าความต้องการในแต่ละวัน
แปลว่าตั้งแต่
ทั้งประเทศ
อืม
เด็กๆมาเลยนะครับก็ทานไม่พอแล้วใช่ไหมครับ
เลยค่ะ ตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะ
อืม
คือแคลเซียมมันจะไปส่งผลว่ามันมันไม่มันเราขาดหรือว่ามันมีอันตรายต่อร่างกายเราเนี่ยตอนแก่ถูกไหมพี่เชอรี่
มันส่งผลเป็นโทษตอนแก่
ครับ
แต่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือทำให้เด็กโตช้า
อ่าโตช้าสูงน้อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสูงน้อยหรือไม่เด็กบางคนก็เริ่มเป็นตะคริวและอะไรเป็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่ากว่าเขาจะไปเห็นอาการหนักๆเนี่ยเป็นตอนที่อายุเยอะ
ค่ะ
ครับ
คนไทยเลยเหมือนกับละเลย
ค่ะใช่
ครับ
อาจจะอืมไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือเตี้ยแล้วไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ก็ดูน่ารักดีนะเนี่ยหนูเตี้ย
ก็ดูน่ารักค่ะ
แต่เท่าที่เห็นลูกหลานรุ่นใหม่ๆน่าจะรับประทานเยอะขึ้นแล้วนะครับที่ตัว
มาก
ค่ะตัวสูงขึ้นใช่
สูงใหญ่จะเห็นนะครับจะ
อืมอาจจะ
ค่ะ
สูงเหมือนฝรั่งเหมือนนักกีฬามากขึ้น
คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความรู้มากขึ้น
ค่ะจริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ส่งผลแค่ส่วนสูงของกระดูกเอ่อความยาวของกระดูกนะคะทำให้โครงกะโหลกรูปหน้าเนี่ยเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
อืม
ทำให้แบบว่ามีความคมชัดมากขึ้น
อืม ครับ
จมูกนี่ที่หนูที่ที่ไม่โด่งนี่ขาดแคลเซียมใช่ไหมอะ
ทำให้ดูสวย ส่วนหนึ่งค่ะ
กรี๊ด
อืม
ส่วนหนึ่งค่ะ
ลดข้าวเหนียวเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ลดไม่
<laughs>
โครงสร้าง
ได้ไปเพิ่มแคลเซียมแทนได้ไหม
อาจจะไม่เกี่ยวเอาเหรอครับครับ
นั้นแคลเซียมจึงเห็นได้ว่าแบบเป็นหนึ่งในเกลือแร่ที่เกี่ยวกับความความงามด้วยยังไงก็โยงเข้าความงาม
ครับ
เออ
ได้
อื
แหม
นะคะ
มยังได้อยู่
คุณผู้หญิงไม่ได้นะไหนๆมาเราต้องชวนคุยเรื่องความสวยสักนิดนึง
ใช่วันนี้ใช่สักนิดหนึ่ง
นะคะอ้าวลองถามต่อค่ะว่าอย่างผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมีปัญหาด้านการดูดซึมแคลเซียมไหมคะคือเมื่อกี้เวลาเราคุยกันเราจะรู้เลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยดูดซึมทุกอย่างได้น้อยลงหมดเลยแคลเซียมด้วยไหมคะพี่เชอรี่
ครับ อืม น้อยลง ใช่
ก็ด้วยค่ะก็ด้วยดูดซึมได้
ครับ
อืม
น้อย อยลงด้วยแน่นอนค่ะ
แล้วมีทางช่วยท่านไหมครับ จะมีวิธีแนะนำยังไงในเมื่อต้องร่างกายต้องการแคลเซียมแต่การดูดซึมน้อยอย่างเงี้ยครับ
คือมดเห็นแบบพวกนมแคลเซียมสูงอย่างเงี้ยมันมัน
อืมก็ต้องเสริมเข้าไปทีละน้อยๆแล้วก็บ่อยๆเรา
อืม
อืม
พบว่าจริงๆแล้วร่างกายคนปกติเลยนะคะจะดูดซึมแคลเซียมได้ครั้งละไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัม
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นถ้าทานในปริมาณสูงๆในแต่ละครั้งเขาก็ดูดได้ไม่หมดหรอกก็เอา
ืม
ครับ
แค่ห้าร้อยและยิ่งผู้สูงอายุก็จะดูดซึมได้น้อยลงเรื่อยๆ
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นการให้ในปริมาณที่น้อยๆแต่บ่อยครั้งจะถือว่าเหมาะกว่าค่ะ
ืม
อื
แล้วก็อาจจะ
ถี่ดีกว่าใช่ไหม
ม
ทานจากปลาเล็กปลาน้อยทานจากแหล่งอื่นๆด้วยงา
ครับ
ให้มันครบถ้วน
ดำก็มีแคลเซียมค่ะ
อ๋องาดำก็มีแคลเซียมเหรอคะโอ้หนูชอบทาน
มีค่ะมี ค่ะมี
ครับ
รอดแล้ว
ค่ะ
ครับ อย่างงี้แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าทานเอ่อตัวแคลเซียมเสริมได้ไหมครับ แล้วทานบ่อยๆ
ได้ค่ะ
ทานพร้อมอาหารทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ เอ่อทานพร้อมอาหารทีนี้ทำไมบางคนถามว่าทำไมต้องทานพร้อมอาหารเพราะเราพบว่าแคลเซียมในรูปแบบเม็ดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นแคลเซียมที่ต้องอาศัยกรดในการละลายเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ต้องทานพร้อมอาหารถึงจะมีกรดแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริง
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเราก็พบว่าแคลเซียมที่มาในรูปของแข็งแบบเนี้ยมันให้ตัวแคลเซียมที่ร่างกายใช้ได้จริงๆเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้เหมือนแอบถามนะคะว่าที่แคลเซียมที่เป็นน้ำ
อืม ครับ
อ่
นะคะเป็น
อืม
า
แคลเซียมที่รสชาติดีเพราะเขาผสมให้มีรสชาติ
ใช
ครับแบบ
นะคะ
่
เม็ดฟู่
ค่ะดูดซึมดี
เคยเห็น
เออ
มากดูดซึมดี
อ๋อ
อืม
มากแต่ตัวแคลเซียมที่ร่างกายนำไปใช้ได้จริงน้อยกว่าแบบเม็ดแบบ
ครับ
อ้าว
ของแข็งมันคนละรูปแบบกัน
อืม เขาดูดซึมดีมากเพราะอะไรครับ
คนละโครงสร้าง
เพราะฟอร์มที่เขาเป็นแบบเม็ดฟู่เนี่ยเป็นน้ำแล้ว
เป็นน้ำมั้ง
เอ่อ
ดูดซึมง่าย หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเสริมอะไรเข้ามาครับ
เพราะว่ามันเป็นเกลือคนละอันกันแคลเซียมมันจะไปจับกับเกลือคนละตัวกันหลายๆตัวเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
เอ่อที่จับกับเกลือบางอย่างเนี่ยมันเป็นของแข็งแล้วก็ดูดซึมดีมากแต่
ค่ะ
ครับผม
ต้องอาศัยน้ำกรดในกระเพาะช่วยในการในการละลายแล้วถึงจะดูดซึม
อืม
ครับผม
แต่ส่วนที่เป็นเม็ดฟู่คือมันละลายน้ำได้ดีมากดูดซึมดีแต่ให้ตัวแคลเซียมน้อยกว่า
อืม
อ๋
อืม
เลือกเอานะคะ
อ
เลือกเอาได้ครับ
เลือกเอา
เออแล้วแต่นะ
ก็ต้องทานบ่อยๆนะ ถ้าให้ผู้สูงอายุ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ยมีความต้องการแคลเซียมที่แตกต่างกันไหมคะ
ใช่ค่ะแตกต่างกันแน่นอนค่ะ
อืม มีประมาณไหมคะพี่เชอรี่
โดยประมาณได้ค่ะเอาของคนไทยนะคะของ
ครับผม
ค่ะ
ฝรั่งไม่ได้จำค่ะอย่างเด็กเล็กๆเลยนะคะหนึ่งถึงสิบขวบอ่ะเอาง่ายๆตัวเลขกลมๆนะคะต้องการแปดร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
<chuckles> ค่ะ แปดร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะเฉลี่ยเท่ากับดื่มนมสามแก้ว
ครับ อืม
นะคะหรือสามกล่องนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าวัยวัยรุ่นที่เขาเรียกวัย growth spurt จะมีการโตที่ไวมากกระดูก
อ่า
ครับ
ยืดเร็วมากเจอกันปีนี้ปีหน้าอู่ตรงไหนหน้าคุย
จำไม่ได้
ใช
อะไรเงี้ยนะคะ
แล้วครับ
่
จะเป็นวัยที่ต้องการแคลเซียมเยอะวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม
พันสองร้อยมิลลิกรัม
อืม
ถ้าเทียบจากนมก็หนึ่งลิตรเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ก็บางคนบอกแล้วจะกินยังไงตั้งหนึ่งลิตรต่อวันก็กินจากหลายแหล่งสิคะ
ครับ
อ่าอาจจะแบ่งทาน
กินจาก อ่าแล้วก็กินจากปลาเล็กปลาน้อยบ้างก็ลดปริมาณนมลงได้อะไรเงี้ยค่ะ
นมอาจจะแบบเช้าแก้วเย็นแก้วที่เหลือทานจากอาหารอย่างอื่นเออ
อ่ากินทานโยเกิร์ตบ้างทานอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณ
ครับ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเข้าสู่วัยปกติละคือไม่ growth spurt ละคือโตสุดๆแล้วเป็นวัยอย่างพวกเรานะคะ
อย่างเรา
ครับ
วัยฉกรรจ์อย่างพวกเรา
วัยฉกรรจ์
<laughs>
<laughs> ก็กลับสู่แปดร้อยมิลลิกรัมอีก
ครับ
แปดร้อยมิลลิกรัม
แล้ว
ครับ อื
อ่า
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาอีกแล้ว
ม ครับ
ช่วงตั้งครรภ์มีลูก
ครับ ครับ
ค่ะ
ลูกก็ต้องการแคลเซียมเหมือนกันคุณแม่ต้องกินเผื่อก็
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
อ่
ครับ
ช่วงวัยหมดประจำเดือน
า
ฮอร์โมนลดร่างกายสลายจากกระดูกอย่างเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
กระดูกขาดต้องกินเสริมเข้าไป
ค่ะ
เสริมเพื่อทำให้ในกระแสเลือดมันคงตัวจะได้ไม่ไปเอาจากกระดูกมาอีก
อ่า
เสริมได้แค่นี้จริงๆแต่ฮอร์โมนก็ยังสลายอยู่ดีเพราะฉะนั้นเสริมเพื่อที่จะไม่ให้มันสลายจากการที่ในกระแสเลือดลดลงอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอันไหนไปไปแย่งการทำงานของฮอร์โมนได้ฮอร์โมนมันสั่งว่าฉันน้อยลงต้องสลายมันก็ต้องสลายเ
อืม
อื
พราะฉะนั้นคุณสุภาพสตรีทุกท่านควรจะสะสมแคลเซียมไว้ตั้งแต่ในวัยหนุ่มวัยสาว
ม
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าช่วงวัยที่สะสมได้มากที่สุดก็คือตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นจนถึงประมาณไม่เกินสามสิบปีหลัง
อืม ค่ะ อ้าว
อืม
จากนั้นก็ไม่ค่อยสะสมแล้วล่ะแค่คงตัว
ครับ มดกับพี่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะพี่
ไม่ทันแล้วต้อง
เพราะฉะนั้นก็เตรียม่ตัวรับภาวะ
เชอรี
ต้องเสริมไป
กระดูกบางทำได้ก็แค่กินเสริมให้กระแสเลือดมีคงตัวไม่ไป
อืม
เหรอคะ
กระหน่ำการสลายมากไปกว่านี้อีกแล้ว
ครับ
แล้วคราวนี้กระดูกบางเนี่ยคือเราจะมันจะลำบากละ
ค่ะ
ครับ
หกล้มก็ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะต้องระวังเอ่อแล้วก็ระวังเรื่องการงอของกระดูกสันหลังนะคะ
เออ
ใช่
อื
ก็พยายามนั่งตัวตรงไว้หรือถ้า
ม
ครับ
เริ่มงอปุ๊บก็ต้องรีบใส่ตัวตัวที่ช่วยพยุงหลัง
เสริม
นะคะอาจจะใช้ไม้เท้าช่วย
ครับ
หนูไม่รู้มาก่อนหน้านี้ค่ะพี่หนูขอโทษ
เพื่อไม่ให้มันงอไปมากกว่านี้ค่ะ ก็เหมือนกันแหละ
<chuckles> ครับ
ไม่ทันแล้วอ่
ค่ะ
พี่เชอรี่ครับแล้วในในเมื่อแต่ละวัยเนี่ยจะรับประทานต้องการ
ะ
แปดร้อย หรือว่า พันสองร้อย ก็ตามแต่นะครับ อาหารที่เราทานในแต่ละวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ครับ ผมคิดคิดดูแล้วไม่น่าถึงเลยเนาะ
มันแล้วแต่เรากินอะไร
ไม่ไม่ค่อยถึง
เราก็ทาน
ด้วยพี่ตั้ม
ค่ะไม่ค่อยถึง
อ่ะทั่วๆ
หนู
ค่ะ
ไปไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงแน่ๆอะ
ค่ะอย่างผักเนี่ยกลุ่มผักเนี่ยจะมีแคลเซียมน้อยน้อยกว่าในในจากนมนะ
ครับ
อืม
คะแต่ปรากฏว่าในผักคะน้าก็มีแคลเซียมนะคะ
ครับ
อืมอืม
อืม
ผักคะน้ามีแคลเซียม
ครับ
ค่ะ
กระถินมีแคลเซียมค่ะ
ครับ
เออ
อืม
ถ้าไม่ชอบผักนี่เสร็จเลยนะ
คราวนี้เราพูดกันในแง่ที่
ค่ะ
อืม
ว่ารับน้อยเกินไปถ้ารับแคลเซียมมากไปล่ะพี่เชอรี่
ครับ ครับ
ถ้ารับแคลเซียมมากเกินไปคนปกติเขาจะขับออกทางไต การดื่มน้ำเยอะๆทำให้การขับปกติทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าไม่ว่าท่านจะขาดหรือไม่ขาด
อ่า ค่ะ
ครับ
การดื่มน้ำเยอะๆเอาไว้เป็นการป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้ามันเราดื่มน้ำก็ไม่เยอะด้วยแล้วเราก็ทานแคลเซียมกระหน่ำ
ก็น้อยด้วยอ๋อครับ
แล้วถ้าบังเอิญเราเป็นโรคที่ทำให้ไตทำงานผิดปกติตรงนี้แหละค่ะจึงจะมีปัญหาอาจจะทำให้มีการเกาะตัวของแคลเซียมเกิดเป็นนิ่วในไต
อื ม แจ็คพอตแตกแล้ว
อ
แต่ต้อง
เนี่ย
ืม
เป็นโรคของไตมาก่อน
อ๋อ
จึงจะทำให้แคลเซียมมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าคนที่เป็นนิ่วในไตห้ามกินแคลเซียม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนปกติเลยเนี่ยมักไม่ค่อยมีปัญหาเพราะไม่ค่อยมาก
ไม่มีปัญหา
ไม่ค่อยมากเกินปกติหรอกค่ะยังไงก็ขาด
แล้วพวกกระดูกงอกที่เขาชอบเมาส์กันว่าแบบกินเยอะแล้วกระดูกงอก
เฮ้ยเออ
เอ่อ
ผมเคยได้ยินเหมือนกันจริงไหมพี่
กระดูกงอกนะคะจริงค่ะมีจริงแต่มันตรงกันข้ามเลยค่ะเกิดจากการขาดแคลเซียม
อ๋อครับ อ้าว
อ้าว
เมื่อขาดแคลเซียมกระดูกบางแล้วถ้าเกิดการบาดเจ็บของกระดูกเช่นไปชนนิดชนหน่อยเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรแต่กระดูกที่บาดเจ็บเนี่ยมันจะเริ่มผิดรูปผิดร่าง
ครับ ครับ
อ่า
แล้วร่างกายก็จะสร้างเนื้อกระดูกแบบไร้ทิศทาง
อ๋
อื
ตรงนี้แหละค่ะเรียกว่ากระดูก
ม
อ
งอก
จริงๆแล้วกระดูกงอกมาจากการขาดแคลเซียมน
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ะ
ใช่ค่ะ
แคลเซียมเยอะไปหลาย
เอ
ค่ะ
คนกลัวไง
อ
กินเยอะๆจะทำให้กระดูกงอกหรือเปล่า
ต้อง
คนละ
ไม่ใช่
ทำความ
เรื่องนะ
เลยค่ะ
เข้าใจกันใหม่เอาละค่ะ
อืมครับ
ตรงกันข้าม
คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาค่ะมาพูดคุยคำถามที่คุณผู้ชมมีข้อสงสัยและส่งมาถามพี่เชอรี่นะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ